ดีดี
โอ๊ย
ยืนดีดี
โอ๊ย วันนี้ไม่จอยเลยผู้ชายก็ไม่ชูดอีก
โอ้
หนูลูกเต้นเร็วหมุนแรงขนาดนั้นผู้ชายที่ไหนจะชูดคะ
แล้วอีมิมีมันหายผัวไปไหนวะที่นี่ไม่เห็นหน้าหลายวันแล้ว
อีนี่ชอบหายหัวไปตอนกลางคืน อีบ้า
โอ้ย อีเจ๊มาคราวนี้มึงจะกินหนักขนาดเนี้ยคราวหลังไม่พามาแล้วนะหนักก็หนัก เนยช่วยด้วย จะกินแรงกูเหี้ยหนัก โอ้ยอีเจ๊กูหนักโอ้ย
พวกมึงไงดิ พวกมึงได้ยินเสียงอะไรปะ
เสียงอะไรวะ
ตาสว่างเลยกู มึงเห็นเหมือนกูใช่ไหมมึงเห็นเหมือนกูใช่ไหม
เอายังไงดีแม่เมื่อวานผีเสิร์ฟโหดเวอร์
เอออีดอกน่ากลัวมาก เอางี้นะเมื่อคืนกูแอบฉี่แตกเบาๆตอนวิ่ง
เยี่ยมมากอีดอก
แล้วใส่ชุดเดิมได้ปะ
ก็เมื่อคืนกูกลัวกูอุ่นหน้าเอาวันเนี้ย
อ่ะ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 หยุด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  มึงฟังกูนะ ผีไม่ไม่มีจริงบนโลกหรอก
แหม อีอ้วนเมื่อคืนมึงวิ่งคนแรกเลยค่ะ
โอ้โห พวกมึงฟังกูนะ ถ้าพวกมึงไม่เชื่อกูว่าผีมันไม่มีจริง คืนเนี้ยเตรียมตัวเลยกูจะพาพวกมึงไปล่าอีผีเหี้ยนั่นเอง ผีนั่นเจอกู
โอ๊ยอีอ้วน อย่าเบี้ยว
โอ๊ย ยุงกัดกูเลือดจะหมดตัวอยู่แล้วเนี่ย
เอออีดอก ร้อนก็ร้อน กูจะกลับแล้วนะ
เฮ้ยจีมึงจะรีบไปไหน อดทนอยู่นะอดทน
มึงเงียบๆกันได้ไหม เสียงดังก็อยู่อย่างนั้นแล้วผีเจาะปากมาพูดหรือไง
โอ้ยอีเจ๊ตอนเนี้ยหน้ามึงเป็นผีที่สุดแล้ว
มึงกัดกูหลายรอบแล้วนะวันนี้นะยี่ห่าเนี่ย เงียบแล้วฟัง
กูเห็นแล้วอีผีเหี้ยนั่น
มึงจะรออะไรมึงก็ไปจับมันสิวะ เจอมึงแล้วอีผีบ้า
มันอยู่นี่ มันอยู่นี่
เจอกู
ลงเลย เปิดเลยไหมมึง
เอาเลย นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะสรุปอีผีที่ไล่จับกันมาทั้งเรื่องก็คืออีมินมิน เรื่องนี้นะคะ สอนให้รู้ว่าผีไม่มีจริงบนโลกนี้หรอกค่ะ มีแต่อีพวกกระเทยเมาเหล้าอองยาคุมติ้งต่างมโนขึ้นมาเอง กับอีกระเทยขี้จุ๊บขโมยของสปอนเซอร์ห้องกนท กันเวอร์จบค่ะพี่สาว